การแจ้งสิทธิผู้ต้องหาต้องแจ้งกี่ครั้ง ตอนไหนบ้าง
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มีไลน์มาถามจากเพื่อนข้าราชการตำรวจนะครับอยากให้เน้นย้ำนะครับว่าสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่เราต้องแจ้งเนี่ยมันมีกี่ขั้นตอนนะมันมีกี่ step มีกี่ช่วงเดี๋ยวมาฟังคำตอบกันครับ ครับสำหรับการแจ้งสิทธิ์ของผู้ต้องหาหรือผู้ถูกจับเนี่ยมันมี3ช่วงนะฮะวิธีการจำท่านจำง่ายๆครับตอนแรกคือตอนที่จับเลยตอนที่จับตอนแรกเลยเป็นการแจ้งสิทธิ์ตามมาตรา 83 ก็คือแจ้งเขาทราบว่าเขาต้องถูกจับเขามีสิทธิ์จะให้การก็ได้ไม่ให้การก็ได้ถ้าเขาให้การถ้อยคำเขาใช้เป็นประโยชน์ในการดำเนินคดีเขามีสิทธิ์จะแจ้งให้ญาติทราบถึงสถานที่ถูกควบคุมตัวนะครับอันนี้เป็นสิทธิ์ที่เราเจอเขาในที่เกิดเหตุหรือว่าบนท้องถนนเนี่ยสิทธิ์ประเภทนี้นะครับก็คือเขาสามารถจะแจ้งให้ญาติเขาทราบว่าเฮ้ยเขาจะถูกจับแล้วนะจะถูกควบคุมตัวไปที่โรงพักนี้แล้วอันนี้คือสิทธิ์ตามมาตรา 83 แต่พอไปถึงโรงพักนะพอตัวไปถึงที่ทำการของพนักงานสอบสวนตอนที่ถูกจับตามมาตรา 84 ครับต่อเนื่องมาอันนี้เมื่อสักครู่ 83 นะครับแล้วมา 84 บอกว่าเมื่อผู้ถูกจับเนี่ยถูกนำตัวมาถึงโรงพักแล้วให้เจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยที่รับตัวนะคนรับตัวไม่จำเป็นต้องเป็นร้อยเวรนะครับอาจจะเป็นสิบเวรก็ดีสิบเวรอะไรต่างๆที่รับตัวผู้จับเนี่ยแจ้งให้เขาทราบถึงสิทธิ์ตาม 7/1 สิทธิ์ตาม 7/1 เนี่ยมันก็ใช้คล้ายๆกับมาตรา 83 แต่ที่มันเพิ่มมาคือสิทธิ์ที่จะได้รับการเยี่ยมตามสมควรหมายความว่าเขาถูกขังแล้วไงถูกขังที่โรงพักเขามีสิทธิ์ได้รับการเยี่ยมตามสมควรแล้วก็ได้รับการรักษาพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นขึ้นมาอีกนิดหนึ่งอันนี้พอเขาถูกขังอยู่ในห้องใช่ไหมครับถูกควบคุมตัวอยู่พอถึงเวลาปุ๊บร้อยเวรมานะครับร้อยเวรมาถึงปุ๊บก็จะเบิกตัวเข้ามาสอบปากคำก็จะมีการแจ้งสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งครับตามมาตรา 134/4 นะครับก็คือร้อยเวรก็ต้องแจ้งเขาทราบว่าเขามีสิทธิ์ที่จะให้การไม่ให้การอะไรคล้ายๆกันเลยนะครับแต่มันจะเน้นเรื่องการสอบสวนสิทธิ์ที่จะมีทนายความนะครับอัตราโทษเท่านี้มีทนายความท่านต้องการทนายความหรือไม่อะไรไงเกี่ยวกับเรื่องการสอบสวนเป็นสำคัญท่านจะเห็นนะครับว่าที่เราจะเน้นนะฮะมันมี3ช่วงช่วงแรกช่วงตอนจับเขาแจ้งเขาทราบว่าให้การไม่ให้การได้แต่สำคัญต้องแจ้งเขาทราบว่าเขามีสิทธิ์จะให้ญาติเนี่ยเขาทราบว่าเขาถูกจับไปที่ไหนอันนี้สำคัญพอมาถึงโรงพักเขามีสิทธิ์รับการเยี่ยมได้รับการรักษาพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยอันนี้ก็เป็นสาระสำคัญพอไปชั้นพนักงานสอบสวน 134/4 ก็คือสิทธิ์ที่จะมีทนายความมาร่วมมีสิทธิ์จะมีทนายความมาร่วมฟังการสอบสวนให้ปากคำเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันท่านให้นึกนี่ครับท่านนึกถึงการปฏิบัติจริงๆเนี่ยสิทธิ์มันจะต่างกันสมมติว่าถ้าเราไปจับเขาบนท้องถนนเนี่ยสิทธิ์จะรับการเยี่ยมตามสมควรไม่มีหรอกครับเพราะมันยังไม่มีการเยี่ยมเกิดขึ้นเพราะมันเพิ่งถูกจับการเยี่ยมเนี่ยสิทธิ์จะไปเกิด 7/1 คือมาตรา 84 วรรค 2นะอันนี้ก็เป็นหลักในการทำความเข้าใจนะเกี่ยวกับสิทธิผู้ต้องหาบางคนเนี่ยแจ้งสับสนโอลหม่านหมดเลยนะครับในชั้นจับกุมเอา 7/1 ไปแจ้งไม่ใช่นะครับชั้นจับกุมสิทธิ์ตามมาตรา 83 พอมาถึงโรงพักสิทธิ์ตาม 7/1 เบิกตัวไปสอบปากคำสิทธิ์ตาม 134/4 ก็มี3ช่วงนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้ที่นี่ครับขอบคุณครับ